บ ก็กูงงว่ะทำไมมัน บางทีมันก็ไปได้สองรอบทั้งมีมันบางทีมันก็กระโดดไปรอบเดียวว่ะ
ถ้ามันโดนโคนมันไปได้
โดนไหมล่ะ <laughs> กูดักแล้ว โดนไหมล่ะ
ได้แค่นั้น
กูดักแล้ว
ได้แค่นั้นแหละกูดูสภาพ โดนไหมล่ะ โอ้มันไปไหนเนี่ย อยากรู้จริงๆไปไหน รู้อีแมปไปไหนรู้อีแมป มันเกิดโดนไหมล่ะ อ้าวอยากเจ็บตัวเหรอ โอ้มันเสีย
กระโดดใส่ดาบเลย
มันเสียมันเสียไม่แก้
อีดอก
จ้า ปะโถนึกว่าจะแน่
เฮ้ย ไม่ยอม ใส่เกราะมาเท่จัง เดี๋ยวได้หลับคาชุด
มันออกอะไรมาวะ อ้าวกูมัวแต่ดู skill มันอยู่
มันจะออกมาอีกเหรอ กูเฝ้าเอา เออ ได้แล้ว <laughs> อีฉันก็รอรอรอจนมาฮอดมื้อนี้ อุ้ย เกือบตายอีดอก
แค่ป้อมไม่ได้ใส่ป้อม
แค่บ้านฉันไม่มีไฟแดง จึงถูกแทงด้วยคำพูดจา
โอ้นึกว่ามึงจะได้ป้อมมัน
ได้บ้าอะไร
มันไม่ต่อวะ
ต่อเหี้ยอะไรเลือดกูมีน้อย กูออกทำไม
เฮ้ยตายนะเนี่ยตายนะ แทงสิมึงแทงนี่อะไร
แตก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 
แทงนี่อะไร
แตกอีดอกแตก
มันไม่แทงฝั่งที่กูอยากให้แทงนะเออ เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วกูเห็นสถานการณ์แล้ว
แตกหนึ่งสวยพี่สวย กลับไปเอาเลือดเถอะ อย่าตามกูเถอะ
เสียป้อมนะกลับไปเอาดิ
หมายกลับ ไปไหนเลยอีดอก ดีตายแล้วดีตายแล้วดีตายไอ้สัตว์ ใส่ลงหำละมั้งกูว่าน่ะกลัว
ทำไม
โดนสิครับ
มันก็แทงแรงอยู่นะเรียวมะ
จะไปไหน กูดักตรงนี้กูคุมเว้ย
เอาซีเอาซี
ย่า
เอ้าชี้แล้วกู ชี้แล้วโอ้
แตกไอ้ดอกแตกไอ้ดอก
มันไม่ไปอย่างที่กู
อีดอก
คิดไว้วะ ไม่ใช่แตกแค่คิวป้อมกูก็จะแตกด้วยนะ
สวยพี่สวย กูไปละกูไปละ เจ็บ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  เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย ไม่ใช่ทางนั้นเนี่ย
ชี้แล้วไม่ละกู
หมายเจี๊ยบ ย่า เชี่ยเชี่ยมันจะตายอยู่แล้วอะ
คนดีมีคุ้มเลยลูกคนดีมีคุ้ม
พลาดท่าให้มันจนได้ อย่าบอกว่าป้อมแตกนะแค่นั้นน่ะ เฮ้ยตามไม่ทันนะ เฮ้ยตามไม่ทันอ่ะ
เอาแตกไหมแตก
อะไรแตก
ป้อม เน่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 ครับครับ ยาครับยายา
อีดอกโอ้โหเกาะมันใส่มาเต็ม <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ย เดี๋ยวมาบ้าอะไรใส่เกาะวะ
เอ้า มันไม่แทงไปยังศัตรูที่เราคิดไว้เลย
ใส่เกราะมันเท่จังเดี๋ยวได้หลับคาชุด
ครับ ครับไม่เอานะครับไม่เอานะครับไม่กล้าสู้หรอกนะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
โอ้
แตกแตกอีดอกแตก
ย เดียว แพ้เลยกูรอบเนี้ย
อีดอก ใส่กรอบมาเท่จังเดี๋ยวได้หลับคาชุด
เก็บยังไม่ให้จริงๆไม่ได้เก่งเกินกูหรอก
แตกนะไอ้หนูแตกนะไปแล้วนะไปแล้วนะจ้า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 
กูแก้ตัวอีกตาหนึ่งเดียวน้องกู
เดี๋ยวเด็กกับโป๊ก